ขณะนี้นะคะก็ให้ท่านประธานได้ก็ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ จะทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์นะคะดูดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มมากทุกท่านทุกคนนะคะที่มาอากาศดีนะคะอากาศดีฝน
และมีการพัฒนาคุณภาพ ลดส่งเสริมการศึกษาเอกชนในจังหวัดสงขลา โดยให้นักเรียนเป็นผู้ใช้จักรยาน เดินทางพื้นราบ มี จำนวน 44 คน
เด็กนักเรียนนะครับก็ขอให้สถานศึกษาในการที่ หลังจากนี้เองก็จะได้ปลูกสิ่งต่างๆแม้ว่าบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับสำหรับในปีเป็นประโยชน์หลายๆสามารถที่จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับมีอาชีพที่
แก้วประชุมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสำนักงานเขต2นะคะงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต3เป็นผู้แทนของเขต3นะคะรับมอบจักรยานพร้อมกับนักเรียน1คนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนายสนใจวิบูลย์กิจท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต16เป็น ผู้แทนของเขต16มัธยม แถวที่2ยืนค่ะ เดินมารอเลยนะลูกนะ ก็ทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ก่อนนะคะ โอเค ไปที่จักรยานและสวัสดีครับ หนูได้จักรยานแล้วสวัสดีค่ะ